คลื่นเล็กๆขอคลื่นเล็กๆคลื่นเล็กบ้านป้ามึงอะ โอ้ย เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Roblox ตอนนี้เราอยู่ในแบบสึนามินะทุกคนนะก็คือเราต้องเดินไปให้ถึงฝั่งตรงข้ามโดยที่มันจะมีสึนามิขึ้นมาเอกนะมาขวางเรานะก็นั่นแหละเกมง่ายๆที่ไม่ง่ายแล้วมึงเดินข้ามหัวกันทำไมวะเอาละครับเกมนี้ก็เป็นเกมง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตาแรกเลย เราก็นี่แหละเดินไปครับผมเฮ้ยไอหมอนั่นมันอะไรนะเฮ้ยตอนนี้ยังไม่มีสึนามิมานะครับก็นั่นแหละชิวๆไปครับผมโอ้ อีหยังอ่ะโอ้รีบไปรีบไปหลังหินรีบไปโอ้ ถ้ากูรอดกูคือพระเจ้าอ่ะกูว่าเฮ้ยยังรอดยังรอดยังรอดเรียกกูว่าพระเจ้าได้เลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเฮ้ยกระโดดนี่ไม่ได้แอมกูหรอกโอเควิ่งไปครับทุกคนเฮ้ยขึ้นมันยังต่ำๆอยู่ ข้าม เรียบร้อยเฮ้ยอะไรมันจะชิวขนาดนี้วะเฮ้ยรอกูด้วยเพื่อนรอกูด้วยรอกูด้วยกูจะขึ้นเรือโนอาห์นี่มันเหรียญอะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเขาให้พายเรือเพื่อนไม่ใช่เดินบนเรืออะไรวะเนี่ยอุ้ยนี่มันอะไรอะทุกคน Roblox เหรอ โอ้โหได้1 point ไปแลกอะไรอะแลกของนี่มันดีขึ้นเหรอมันมาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นใหญ่ไหมเว้ยขึ้นบักไงได้หลบก่อน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบโดนแล้วกูเนี่ยเราก็วิ่งไปเรื่อยๆเฮ้ยเราเก็บ point ได้ทุกคนโอ้ point ข้างหน้าเยอะมากผมต้องวิ่งไปให้ถึงถ้ำก่อนอะถ้าไม่ถึงถ้ำผมโดนแน่ๆไอ้ถ้ำ เราไปถึงถ้ำก่อนที่มันจะมาอุ้ยผมยังไปต่อได้ไหมไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่าอ่ะหลบตรงนี้ก่อนเฮ้ยตรงนี้มันอะไรอะกด E เพื่ออะไรอะเฮ้ยเอาเฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้เจอทางลับทางลับทางลับนี่มันอะไรกันเฮ้ยทุกคนผมเจอทางลับว่ะเอ้า อีหยังนี่สูเอ้า กูมาทำไมโอเคคลื่นมันไปแล้วเดินต่อเฮ้ยไอ้พระเจ้าตัวขาวเนี่ยมันไปก่อนเราแล้วเว้ย เฮ้ยเก็บ point ดีกว่าโอ้โหมาครั้งแรกก็แบบอันนี้เลยชนะเลยก่ายแล้วขอให้เป็นคลื่นเล็กๆคลื่นเล็กๆอ้ <laughs> กูได้กลับไปที่เดิมนิดเดียวก็จะถึงแล้วอีกนิดเดีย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 ว โอ้กูได้เริ่มใหม่เลยเอาแล้วมึงชนกูทำไมเอาแล้วมันลูกอะไร อันนี้อะไรอะทุกคนใช้ได้แค่ครั้งเดียวซื้อคืออะไรอะเลเวลโอ้อะไรเนี่ย606 Robux อันนี้ซื้อเรือซื้ออะไรได้ด้วยนะทุกคนนะอันนี้อะไรเนี่ยโอเคฮะอุปกรณ์ช่วยเราดีกว่ามีไดร์เป่าผมมีอะไรเนี่ยเปลือกกล้วยมีฟองน้ำอะไรของมึงเนี่ยที่ช่วยเราได้ก็น่าจะเป็นห่วงยางนั่นแหละซื้อเลยสุดยอดเราได้ห่วงยางแล้วไม่รู้อ่ะใส่ห่วงยางแป๊บหนึ่งโอ้ยห่วงยางแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย ห่วงยางไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยกูเจอผีเอ้า <laughs> ต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้หมอนี่มันเสี่ยงโชคทุกคนเฮ้ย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 มันจะแปลงร่างทุกคนมันจะแปลงร่าง กลายเป็น ฟืบหมูกลายเป็นพระเจ้าลอยไปแล้วนู่นโอเคทุกคนเราก็ต้องเดินต่อไปนะชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไป กูเหนื่อยเราต้องเดินเก็บ point ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะแต่ว่าผมอยากจะไปให้มันสุดๆหน่อยนะไปทุกคนเราต้องไปครับผมเก็บ point ไปเรื่อยเก็บ point ไปเรื่อยโอ้ดีดีดีนี่แหละขี่ได้เพื่อนไปไปกันเถอะไปที่ไปก็ไปนะเดี๋ยวคืนมันสิมาแล้วเมียแล้วมันคืนอะไรโอ้ไม่คืนขอร้องอย่าโอ้โหดีจังเลยแล้วใครลอยไปนู่นนะ ดีเพื่อนดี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 สุดยอดสุดยอดนี่ไงโอ้โหดีเพื่อนไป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 เรื่อยเลยเพื่อนไปเรื่อยเลยเอ้ยของดีนี่หว่าเพื่อนเก็บ point หน่อยเอ้ยแวบแล้วก็วิ่งขึ้นเรือเพื่อนอย่าหนีกูมึงหนีกูทำไมเพื่อนเพื่อนขึ้นมันมาแล้วขึ้นมันมาขึ้นมันมา ให้กูขึ้นให้กูขึ้นอ้ายเพื่อนอะไรยศ โอ้กูกลับมาที่เดิมวิ่งอย่างน้อยกูได้ point ว่ะไม่เราจะต้องไม่ยอมแพ้ทุกคนเราจะต้องไม่ยอมแพ้เราจะเดินให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะเดินได้แล้วก็หลบคลื่นไปเรื่อยๆเราต้องรอคลื่นก่อนนะทุกคนนะเร็ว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 เฮ้ยคลื่นเล็กๆขอคลื่นเล็กๆอย่านะโอ้ไม่คลื่นใหญ่ไหม คลื่นเล็กๆขอคลื่นเล็กๆคลื่นเล็กบ้านป้ามึงอะ โอ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาลองร้านขายอุปกรณ์การเอาตัวรอดเหรอเฮ้ยแทมบูรีนนี่ได้ช่วยเราได้ไหม แทมบูรีนนี่โอ้กระโดดสูงมากกระโดดสูงมากโอเคผมมีแทมบูรีน2อันนี่วิธีการเอาตัวรอดของผมเป็นไงผมจะวางแทมบูรีนปุ๊บแล้วผมก็จะโดดขึ้นไปไงทุกคนขึ้นใหญ่ไหมขึ้นใหญ่ไหมโว้ยขึ้นบักใหญ่เลย กระโดด กระโดดโอ้ยแล้วมันกระโดดอะไรเนี่ยวะ <laughs> เอาล่ะผมจะตั้งสมาธิแล้วก็ตั้งใจเล่นแล้วใครเป็น warp อะไรตรงหน้าวะเมื่อกี้ตั้งใจเล่นแล้วทุกคนผมต้องไปให้ถึงฝันให้ไกลไปให้ถึงคือเล็กๆแต่ว่าก็น่ากลัว กระโดด พอดีเป๊ะเลยไปเพื่อนไปไปไปเฮ้ยขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่เหรอ โอ้โห กระโดดโอ้ยกูกลับมาที่เดิม เอาล่ะเทมเบอรีนมันไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยขึ้นใหญ่ซะด้วยชิบหายแล้วกูอีกนิดเดียวกูก็จะถึงตรงนี้กูกระโดดก่อนมา เรียบร้อยกูกลับเข้าฝั่งเหมือนเดิมกูวิ่งไปทำไมกูวิ่งไปทำไมกูวิ่งไปทำไมน้องไปเรื่อยๆเลยโอ้มันเร็ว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 มากเร็วมากนี่ไง โอ้เราสามารถเก็บนี้ไปด้วยนี่ไงโอ้ เฮ้ยแล้วมันอะไรโซนิกโซนิกต้องระมัดระวังให้ดีแล้วเราก็ต้องขึ้นอันนี้ด้วยกระโดดได้ไหมกระโดดไม่ได้ด้วยอุ้ยมาแล้วน้ำอย่างเยอะเลยนี่ น้ำอย่างเยอะเลยนี่โอเคเข้ามาในนี้วูขึ้นมาไง ซัดไปแล้วไปต่อ <laughs> สวัสดีเพื่อนไม่ใครใช้เวทมนต์อะไรวะนั่นนะโอ้มันได้เป็นเทวดาเฉยเก็บ point ครับอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนี่แหละนี่แหละความหวังของมนุษยชาติ อุ้ยมาแล้ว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 หลบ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  ขึ้นมาฟูดี ไปกันต่ออีกนิดเดียว <laughs> ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมจะเข้าเส้นชัยแล้วเย้ เข้าเส้นชัยแล้วเข้าเส้นชัยแล้วเก็บเหรียญนิดหน่อยปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเข้าเส้นชัย เย้ วู้ เรียบร้อยเข้าเส้นชัยครับโอ้ตรงเส้นชัยนี้มีอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ว้าวได้57ได้75 point แค่เนี้ย เกมมีแค่เนี้ยเอาละครับผมใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถมาหา map กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เฮ้ยทำอะไรกันนะสูทำอะไรกันนะเฮ้ยเขาเปิดประตูทุกคน เข้าไปได้ไหม ต้องมี1 bottle เพื่อเข้าไปในประตูเฮ้ยหมอนี่สุ่มกาชาอีกแล้วเหรอเอาเดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกทำไมกูโดน ไอหมอนี่มันทำไมมันผอมเพรียวจังวะ ผอมเพรียวผอมเพรียว